สวัสดีค่ะ จูนค่ะ มิ่งค่ะ พวกเราเป็นตัวแทนจากโรงเรียนดงตาลวิทยาค่ะ วันนี้พวกเราจะพามาชมวังนารายณ์ราชนิเวศค่ะ ซึ่งเป็นสถานที่สำคัญของจังหวัดลพบุรีค่ะ ไปกันเลยค่ะ และด้านหลังนี้นะคะ เป็นพระที่นั่งดุสิตธัญปราสาทค่ะ ซึ่งเป็นสถานที่ที่องค์สมเด็จพระนารายณ์มหาราช เคยใช้ออกรับราชทูตและว่าราชการค่ะ และผู้ที่มาท่องเที่ยวนะคะ สามารถมากราบไหว้สักการะได้ค่ะ
พระที่นั่งดุสิตสวรรค์ธัญมหาปราสาท สร้างขึ้นในสมัยสมเด็จพระนารายณ์มหาราช เมื่อปีพุทธศักราช 2209 เป็นพระที่นั่งท้องพระโรงสำหรับเสด็จออกรับคณะราชทูตในสมัยสมเด็จพระนารายณ์มหาราช และเป็นที่เสด็จออกรับคณะราชทูตต่างประเทศ
และยังเป็นพระที่นั่งองค์เดียวที่อยู่นอกกรุงศรีอยุธยา ที่มีหลังคาเป็นทรงมณฑปแหลม มหาปราสาทศิลปกรรมแบบไทยผสมผสานกับฝรั่งเศส ประตูและหน้าต่างท้องพระโรงด้านหน้าทำเป็นรูปโค้งแหลมแบบฝรั่งเศส ส่วนตัวมณฑปด้านหลังทำประตูและหน้าต่างเป็นซุ้มเรือนแก้วฐานสิงห์แบบไทย
และเป็นความนิยมของนักท่องเที่ยว รวมไปถึงคนท้องถิ่นที่จะเข้ามาเที่ยวชมและกราบไหว้บูชา ถ้าเพื่อนๆได้ลองมาเที่ยวชม จะได้รับรู้ถึงความรู้สึกถึงสมัยกรุงศรีอยุธยา ซึ่งมีความงดงามทางด้านศิลปกรรมและวัฒนธรรม พระที่นั่งสุทธาสวรรค์ตั้งอยู่ในเขตพระราชฐานชั้นในของวังนารายณ์ราชนิเวศน์ สร้างโดยสมเด็จพระนารายณ์มหาราช เป็นพระที่นั่งขนาดเล็กทรงตึกแบบยุโรป เป็นที่ประทับส่วนพระองค์ของสมเด็จพระนารายณ์มหาราช ซึ่งช่วงปลายรัชกาลได้ประทับที่พระที่นั่งแห่งนี้จนสิ้นพระชนม์
หากเพื่อนๆได้ลองมาเที่ยวชมที่วังนารายณ์ราชนิเวศน์แล้ว นอกจากจะได้ลิ้มรสบรรยากาศกรุงเก่า สมัยกรุงศรีอยุธยาแล้ว ยังได้สัมผัสบรรยากาศเย็นสบาย จากต้นไม้ต้นหญ้าและธรรมชาติในวังนารายณ์ราชนิเวศน์อีกด้วย
และนี่นะคะก็เป็นตึกเลี้ยงรับรองแขกเมืองค่ะ เอาไว้ทำอะไรนะคะจูน ก็เอาไว้สำหรับเลี้ยงรับรองผู้ที่มาจากต่างประเทศนั่นเองค่ะ
นี่ก็เป็นบรรยากาศของวังนารายณ์ราชนิเวศน์ที่มีความงดงาม และทำให้รู้สึกได้ว่าได้ย้อนเวลากลับไปในสมัยนั้น และในตอนที่สถานที่ไม่สมบูรณ์ ยังงดงามขนาดนี้ เพื่อนๆว่าในตอนนั้นสถานที่แห่งนี้จะงดงามขนาดไหนกันคะ
อันนี้ที่ทุกคนเห็นนะคะ เป็นอ่างเก็บน้ำนะคะ เอาไว้ทำอะไรคะจูน ใช้กักเก็บน้ำและจ่ายน้ำไปตามท่อดินเผาที่เราเห็นอยู่ตรงนี้นะคะ สำหรับใครนะคะที่มาเที่ยวชมวังนารายณ์ราชนิเวศนะคะ ก็มีร้านเช่าชุดเพียงละ100 บาทเท่านั้นนะคะก็สามารถมาเช่ากันได้นะคะ วังนารายณ์คู่บ้าน สามพระกาฬคู่เมือง ปางสามยอดลือเรื่อง เมืองแห่งดินสอพอง เขื่อนป่าสักชลสิทธิ์เกริกก้อง แผ่นดินทองสมเด็จพระนารายณ์
อย่าลืมมาเที่ยวลพบุรีกันเยอะๆนะคะ
อย่าลืมมาเที่ยวลพบุรีกันเยอะๆนะคะ บ๊ายบาย